เช้าดูวู้ดดี้
แน
ต้องขอบ่อกว่าผมไม่เคยเห็นคนไทย
ครับ
อินกับฮอลโลวีนขนาดเมื่อวานนี้จนกระทั่งเมื่อวานนี้ถือว่า
ฮะ
ตั้งแต่เขาจัดฮอลโลวีนมาเมื่อวานนี้คนจะอินที่สุด
ครับ ครับผม
ทุกคนแต่งกันมาอย่างเต็มที่จัดเต็มใช่ไหมฮะ
อ่าโอ้โห
ทีมงาน Woody World บอกว่าเมื่อวานนี้พอพอสตูดิโอเราจะปิดปุ๊บมาปิดไม่ได้ ต้องต่อกันเลยครับ
ครับ
อันนี้คือบรรยากาศหน้าสตูดิโอ Woody World ที่ อาร์ ซี เอ เมื่อคืน
โอ้โห
นะครับ นี่ไปกัน ไปกันหมดเลยฮะวัยรุ่นจากทั่วฟ้าเมืองไทยและแต่งจัดเต็มเหมือนบ้าง
ผม เออโอ้นี่คนนี้โอ้โหนี่
อันนี้อันนี้คุณฟินช่างหน้าเรา
จัดเต็มนะคนนี้เผลอๆไปต่อสีลมนะคนนี้
อ่า
แม
ไปกันหมดเลยที่คุณหน้าคุณตาดาราทั่วฟ้าเมืองไทยเซเลบและนี่นี่
่ ครับ เอ้ยนี่คนนี้ใคร
นี่ใครนี่ใคร อันนี้น้องคิดน้องคิดน้องคิดเบญจรงคกุลนะลูกชายของคุณบุญชัย
เอ้า อ๋อคุณลูกคุณชัยนะ
ที่ที่ดังมากอาชีพนี้นะครับ
ครับบอสครับ หมดแก้วบอสหมดแก้ว
อ้าวมาเลยว่ะ
หมดแก้วไปเลยเออหมดไป
โทษนะ อาหารเรื่องบี้ต่อดีกว่าอีกนิดนึง
อาถามคุณบี้ต่อแล้ว
เปลี่ยนเรื่องเลยนะเปลี่ยนเรื่องเลยนะ
จริงหรือเปล่า
อ่า
อกหักก็คือว่าไม่เป็นไรนะครับผมซึ่งขอถามคุณบี้ก่อน
อ่า
ฮะ
คุณเจอคุณเจอแม่ตักไปผมงงเลยเออคุณโบวี่ก่อน
อ่า
โบวี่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 
อ่าถามว่านะครับคุณบี้ เค พี เอ็น เนี่ยเป็นเกย์จริงป่ะฮะ
มันมีข่าวใช่ไหม
หน้าคุณยิ้มแย้มมาก
โบคิดว่าเขาไม่ได้เป็นค่ะแต่ว่าคือบี้เขาเป็นคนที่แบบเขาเป็นคนเวลาสไตล์การแต่งตัวเขาจะเป็นตัวของเขามากคือเขาไม่ค่อยแคร์ไงเขาจะ accessory เยอะเห็นปะ
เออ เออ
อ่าอ่าอ่า
สร้อยแหวนกำไลอะไรไม่รู้แล้วก็เสื้อหมุดรองเท้าหมุด
เออ
นี่นั่นนู่นโอ้โหแบบ
อืม
แม้แต่เขาเขาเยอะแหมเขาเป็นคนแต่งตัวเยอะอยู่แล้ว
คือเยอะอะ เออ
ใช
ใช่ใช่คือมันมันใช่มันเป็นความชอบของเขาแล้วคือเขาเป็นคนชอบเต้นน่ะเขา
เขาเป็นคนชอบอยู่แล้ว เออ
อ่าอ่า
เป็นคนชอบเต้นแบบดูแลร่างกายอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีบางมุมที่คนอาจจะมองว่าเอ้ยเป็นเกย์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ
ซึ่งบางทีโบตอนแรกโบก็ยังรู้สึกเลยแบบเฮ้ยแบบ มันสาวไปวะเนี่ยอะไรไม่คือไม่
เออ
เออ
ไม่ไม่ใช่มันสาวแบบแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อ่า
มัน
คล้ายๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือจริงๆอ่ะแบบเขาเขาเป็นสไตล์ความชอบของเขาเป็นแบบนั้น
มันดูเยอะเออ สไตล์เกย์แบบเกเรเอ
อ่าเกเรนะครับผม
อนะครับ
อ่ะอาจจะมีมีสิทธิ์เรียกว่าแฟนไหมครับพี่
อ่ะ เออจริงๆบี้เขาก็ น่ารักนะคะ
อ่
ครับ
อืมแต่ว่า
า
คือถ้าเกิดเป็นประมาณนี้ไปเรื่อยๆก็บอกว่าก็อาจอาจจะมีโอกาสพัฒนาค่ะ
อืม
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 โอเค
นั่นนั่นนั่นเขาหล่อแล้วหุ่นดีใช่ไหมลูก
ฮะ
สูงใช่ไหม
ครับ
ครับแม่ครับ
สูงสูงมาก
แต่นี่หล่อนี่หล่อล่ำเตี้ยไม่เป็นไรเลยนะใช่ไหมเพราะว่าหุ่นดี
โอ้ยโอ้ย โอ้ ย
ก็เป็นคนละแบบ
มาก
บอสช่วยหน่อยครับ
ก็เป็นคนละแบบคนละแบบคนละแนวนะครับ
ครับผม
วันนี้หนูดีใจมากมีแม่อยู่ตรงนี้เพราะคราวที่แล้วหนูโดนหนูโดนแจ็คเนี่ยอัดติดผนังวันนี้แม่อยู่หนูดีใจมาก
นะ
เออ
แจ็คไม่กล้าเลย
พอ
เขาคุยเรื่องประวัติเขาว่า
ครับ
เนี่ยเขามีภรรยามากี่คนแล้ว
อืม
อ่ามีคนนี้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 เขาก็จะเล่าเรื่องประวัติของเขาหมดเลย
ครับ
อืม
อ่าให้ให้แม่ฟังว่าเนี่ยผมเคยแต่งงานมาแล้วนะคนนี้คนนี้อะไรเขาก็บอกหมดเลยการทำงานผมเป็นอย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่เขายังไม่บอกว่าตัวเขาเนี่ยมีหมื่นล้านเลยเขาก็ไม่ได้พูดตรง
ครับ
อืม
นั้น
อ่า
อืม
อ่าเขาไม่ได้พูดเขาเพียงแต่บอกผมทำงานอยู่ตรงนี้นะเป็น อะไรอ่ะรักบ้านเกิดอะไรอย่างเงี้ยอ่าเขา
ครับ
อืม
ก็บอกแต่เขาไม่ได้บอกว่าเขารวยเขาเป็นเศรษฐีอะไรเขาไม่ได้พูด
แต่เมื่อกี้พูดถึงพูดถึงเรือนหอแล้วเนี่ยที่ที่ประมาณสามสิบสองไร่ใช่ไหมแม่
ครับ ครับ
ค่ะ
อ่า
แล้วก็ตอนแรกผมอ่านข่าว
อืม
นึกว่าแม่จะอยู่ด้วยปรากฏว่าสร้างหลังหนึ่งให้แม่เลย
ค่ะเขาก็บอกว่าเออมีหลังหนึ่งเขาอาจจะสร้างกระต๊อบงอบแงบให้เราอยู่
โห โอ้
ไม่รู้เรื่อง
เป็นทองหรือเปล่าครับแม่เป็นทองหรือ
อ่า
อ่าก็ต๊อบทำจากทอง
เปล่า เออสร้างมาจาก
แหมเราอยู่
ก็ได้
ทองหรือเปล่า
เราอยู่แค่คนเดียวจะไปเอาหลังอะไรใหญ่โตอะไรขนาดนั้น
นี่ผมทำเบอร์แม่หายเดี๋ยวขอไว้หน่อย
แหม
ช่วงนี้ต้องต้อง
นิดนึง
รีบไปนะ
นิด
ช่วงนี้ต้องไปคบกับแม่หน่อยนะโว้ยนะ
ใช่ครับแม่ ครับ
สนิทสนมขึ้นมาทันทีเลยนะ
เออ
ใช่ครับ
แต่แต่แต่เนี่ยเขาเขานำใบหย่ามาให้แม่หรือแม่ขอดูอะฮะ
เออ
มันใบหย่าเนี่ยเขาไม่ได้เอามาให้ดูหรอกเขา
ครับ
ครับ
เอ่อแต่ตั๊กอ่ะเขาเขาถ่ายไอ้เนี่ยเขาเขามาให้ตั๊ก
ครับ
แล้วตั๊กเขาเอาโทรศัพท์เนี่ยถ่ายถ่ายในใบหย่าเนี่ยมาให้แม่ดู
อ๋
อืมอืม
อ่าเขาบอกว่า
อ
แม่เนี่ยแล้วทีแรกแม่ก็บอกว่าเฮ้ยอย่าไปยุ่งกับเขาเลยเขารุ่นนี้เขาก็ต้องมีภรรยาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเขาบอกว่าเนี่ยเขาบอกหนูว่าเขาเลิกกับภรรยาเนี่ยเอาใบหย่ามาให้
ครับแม่
อืม
เขาก็ถ่ายรูปมาให้
อ่า
ครับ
ดูอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทุกคนก็เมาส์แล้วล่ะแม่ตอนนี้นะว่าท้องก่อนแต่งท้องก่อนมั่น
ค่ะ
อ่า
ท้องก่อนมั่นแน่นอน
ใช่ครับ
แม่ได้ตอบเรื่องนี้บ้างป่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยถาถามมาอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ทำการบ้านมามาถามแม่แบบเนี้ย
อ่า
อ่าแม่ถามว่าถ้าเขาท้องก่อนแต่งเนี่ยเขาแต่งเลยไม่ดีกว่าแล้วเขาจะมามั่นทำไมอ่ะ
อ่า
อ๋อ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เขาก็จะมามั่นทำไมอ่ะเขาก็แต่งไปเลยไม่ดีกว่าเหรือถ้าเขาท้องอ่ะ
ครับ
อืม
แล้วแล้วเขามามั่นเนี่ยเขามามั่นแล้วยังไม่รู้ว่าเลิกว่าจะแต่งปีไหนด้วยเพราะว่าเลิกปีไหน
โอ้ใจเย็นนะครับแม่ แม่ใจแม่ผมขอโทษขอโทษจริง
ฮะ
เขาคุยกันก็เลยมาถาม
อ่า
เออใช่
แม่นี่แหละผมเองก็ต้อง
อ่าอ่าอ่า
เราอะรู้แล้วว่าความจริง
เออ
อ่าอ่า
คืออะไรเออแต่ว่าเขาบอกว่าเขาบอกว่าท้องก่อนมั่นไง
ผมกลัว
น
ครับผม
นะนี่คือสิ่งที่คนพูดกันเรื่องที่
ะ
ฮะ
สอง
เออ
จดทะเบียน
ครับ
สมรสเขาบอกว่าตั้งใจจะไม่จดทะเบียนด้วย
อ่า
อ่าเพราะอะไรครับแม่
ตั๊กเขาไม่พูดอย่างนี้หรอก
ครับ
อืม
ตาเขาบอกว่าช่วงนี้เขาอาจยังไม่จดทะเบียน
อืม
คือจะรีบร้อนไปเขามั่นอยู่เขายังไม่ได้แต่งเขาจะไปจดทำไมอ่ะ
ฮะฮะ
อืม
ยังไงเขาก็ต้องจดอยู่แล้ว
อืม
อืมครับ
แม่มั่นใจขนาดไหนเพราะว่าคุณบุญชัยเนี่ยมีภรรยามาแล้วห้าคน
อืม อ่า
คนเราแหมอายุเขาปูนนี้หนทางสุดท้ายแล้ว
ครับ ครับ
ถ้าหากว่าไม่มั่นใจเขาอายุมากกว่าตักใช่ไหม
ครับ
อืม
ก็ไม่มั่นใจก็ไม่เป็นไรเพราะตักเขาอายุยังน้อยเขาก็มีสิทธิ์ที่จะมีแต่เขาอะครึ่งคนไปแล้วแล้วเขาไม่มั่นใจก็ช่วยไม่ได้แล้วตอนนี้
อ่า อืม
อ๋อ
ใช่ไหม
อืม
ครับ
เขาผ่านมาเยอะมากอย่างเงี้ยแหละเขาบอกว่าผู้ชายเนี่ยก็อยากจะเป็นคนคนแรกของผู้หญิง
ครับแม่
ครับ
แต่ผู้หญิงก็อยากจะเป็นคนสุดท้ายของผู้ชาย
โอ้โห
เออเออ
ใช่ไหม
สุดยอดสุดยอด